ค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะ ร้าน ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ รีวิว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสาม ค่ะ ตัวรถใบดันแล้วก็จะมีผานพวนตาช้าง เซ็ตเดิมๆจากโรงงานผู้ผลิตมาเลยนะคะ ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ ค่ะ สองพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงานค่ะ คันนี้สีเดิมทั้งคันค่ะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตัวรถใบดันผานพวนค่ะ จดปี หกสาม ค่ะ ตัวนี้เราก็มีฟรีเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็จะทำบูชใบดันดินแล้วก็บูชคานให้ค่ะ แล้วก็เก็บสีข้างล่างให้นะคะ แผ่นปู แผ่นปูอันนี้แม่ค้าเอาของศูนย์ใส่ให้ใหม่นะคะ เพิ่งปูมาเมื่อกี้นะคะ ด้านล่างไม่ผุนะคะ ด้านล่างไม่ผุค่ะ เบาะยังสวยๆ ตขสามสองสามหนึ่งบึงกาฬค่ะ มีถลอกนิดนึงค่ะ เป็นตัว เอส พี นะคะ ปีหกสาม สองพันสามร้อยแปดสิบ ชั่วโมงการทำงานค่ะ ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ศูนย์แปดห้าศูนย์แปดเจ็ดหกห้าแปดหนึ่ง นะคะ แอดไลน์เบอร์โทร เข้ามาสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่งสี่หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ค้นหาด้วยเบอร์โทรค่ะ จะขึ้น ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ด้านท้ายแห้งๆดีนะคะ ด้านท้ายแห้งดีค่ะ พวกโซ่ค่ะ ก็ยังไม่สึกมากนะคะ ยังไม่สึกมาก ยังไม่ถึงกับต้องไปตัดหูเปลี่ยนนะ ค่ะ ชุดไฟท้ายไฟเลี้ยวติดหมดนะคะ แต่เตอร์ติดหมดค่ะ ยางหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหลังนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันดูระบบไฟกันด้วยนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีอีก สามร้อย กมนะคะ จำหน่ายเงินสด หรือว่าลูกค้าออกผ่านธกสมาก็ได้นะคะค่ะ ไฟท้ายติดนะคะ ไฟสองผานก็ติดค่ะ ไฟเลี้ยวไม่ติดเดี๋ยวแม่ค้า อ่า เช็คไฟไล่ไฟให้ใหม่นะคะ เช็คไฟไล่ไฟให้ฟรีค่ะ ระบบไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะคะ ปีหกสาม สองพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงานราคานี้ถือว่าน่าลุ้นเลยนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าเก็บสีใบดันเก็บสีชุดคันล่างให้นะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ส่วนสีด้านบนไม่ต้องทำเนาะค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์สี่สูบค่ะ ตัวหางไม่มีออก ไม่มีเชื่อม ไม่มีดามนะคะ สวยๆเต็มๆค่ะ ลูกค้าจบหน้าร้านหรือว่าจบออนไลน์มีวางมัดจำเช่นเดิมนะคะ มาหน้าร้านมาชมมาทดลองขับ ที่ร้านของเราได้นะคะ ถูกใจก็ทำสัญญาจองมัดจำไว้แล้วก็กำหนดวันส่งรถค่ะ จ่ายยอดคงเหลือตอนวันรับรถที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ จบออนไลน์ค่ะ ก็สามารถ ตรวจสอบร้านค้าได้ค่ะ แอดไลน์วิดีโอคอลดูรถกับแม่ค้าได้ตลอดนะคะ จบออนไลน์มีวางมัดจำเช่นเดียวกันค่ะ ตามระยะทางขนส่งนะคะ ภาคใต้มัดจำอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ภาคเหนือมัดจำอยู่ที่ สองหมื่น บาทค่ะ ภาคอีสาน มัดจำอยู่ที่ ห้าพัน บาทจนถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ขึ้นอยู่กับอยู่อีสานล่างอีสานบนนะคะ ส่วนตัวแม่ค้าร้านค้าตั้งอยู่ที่ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ค้าขายมาปีที่ห้าแล้วค่ะ ที่จำหน่ายรถแทรกเตอร์นะคะ ค้าขายซื้อขายกับแม่ค้าอุ่นใจหายห่วงค่ะ ได้รถชัวร์ค่ะ รายงานตามตรงนะคะ รถสวยน้อยสวยมาก สวยเดิม หรือตำหนิตรงไหนแม่ค้าเรียนแจ้งตามตรงค่ะ ไม่มีหมกเม็ดนะคะ ใบเกตก็ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สมดุลกับชั่วโมงการทำงานค่ะ หลังคาก็ไม่มีแตกนะค่ะ สีเดิมๆสวยๆ ไม่ต้องไปทำสีใหม่นะคะ รถพวกนี้ค่ะ เป็นสีเดิม เป็นสีเดิมนะสวยแล้วนะคะ แม่สีของศูนย์คูโบต้าเขาอ่ามันสวยอยู่แล้วค่ะ ผานเป็นผานหกนะคะ ตาช้างค่ะ เดิมๆนะคะ เดิมๆค่ะ ตัว เอฟ ที มีที่ขึ้นลงสองฝั่งนะคะ มีกล่องเครื่องมือแล้วก็ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ค่ะ รองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ค่ะ จุด mark อยู่ครบทุกจุดนะคะ หม้อน้ำปกติดีค่ะ เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ มีเคย เอ่อ เปลี่ยนซีล มีเคยเปลี่ยนซีลมาแล้วนะคะ ส่วนตัวอื่น ส่วนตัวอื่นปกติดีค่ะ อ่ะดูดูโฟกับดูล้อหน่อย ค่ะ ลูกหมากหลวมทางร้านเปลี่ยนให้นะคะ ลูกหมากหลวมลูกปืนแน่นค่ะ ลูกหมาก ลูกหมากหลวมทั้งสองข้างล้อแน่นนะคะ แม่ค้าเปลี่ยนให้ค่ะ กันชนหน้า ค่ะ บูชคันหลวมแม่ค้าทำให้ค่ะ แล้วก็บูชใบดันดินค่ะ ดู พี ที โอ จุดมาร์กด้านท้ายก็อยู่ครบทุกจุดนะคะ พี ที โอ ปั่นทำงานปกติค่ะ ด้านท้ายแห้งดี หูโซ่ยังดีอยู่นะคะ พวกตัวนี้ก็ยังไม่สึกไม่หลวมนะ ค่ะ มานี้ หางก็สวยๆค่ะ ดี เอช ยี่สิบสี่ หก เอฟ Heavy พัดค่ะ พัดท้ายเต็มๆ ฝากหนึ่งคันนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ปี หกสาม สองพันสามร้อย ชั่วโมงการทำงานราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลว ระบบไฟต่างๆ ส่งฟรี สามร้อย กม ค่ะ จำหน่ายเงินสด หรือออกผ่านธกสมาก็ได้นะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ฝากหนึ่งคันนะคะ